สวัสดีครับบ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ของบ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสานครับแล้วก็ขอกราบสวัสดี FC ของพี่ฮอดินน้องเมฆน้องไอจีนที่อีสานพลอครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ 16 เป็นมื้อโชคดีของพี่น้องอีกหลายๆท่านหลายๆคนนะครับผมพี่น้อง ก็ขอให้โชคให้มาทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะเบิ่งเห็ดอีกคือเก่าครับมื้อนี้อยู่ดงแดงครับอำเภอม่วง30ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้สิโชคสิมานบ่สิได้เห็ดพอกินบ่ครับผมจังไดก็ฝากรุ่นฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกหลานในเด้อครับ มื้อนี้บ่าวบอยพี่ดินน้องเมฆก็ขอโตเข้าป่าเลาะเบิ่งเห็ดก่อนครับผมว่าสิโชคสิมานบ่ครับผมสวัสดีครับ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง เห็ดละโงกจ้า นะครับผม โงกหน่อยครับ
เห็ดละโงกจ้า
โอ้ดอกที่สองครับพี่น้อง โชคหมานแล้วจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวว่าน้ำกันอีกครับ
จ้า
โอ้พี่น้อง
นี่จ้า
เพิ่งน้องเมฆปาดเห็ดละโงกเหลืองจ้าพี่น้อง
จ้า มีอีกดอกหนึ่งจ้าเห็นบ่พี่น้องอยู่ข้างๆกันเลยจ้า
คนนะครับดอกหนึ่งครับเดี๋ยวให้น้องเมฆเก็บครับผมเห็ดเพิงดอกหนึ่งครับ ครับผม เพิงดอกหนึ่งครับ ครับผม เห็ดละโงกบานแล้วครับ
บ่มีไฟบ่พี่บอย
ครับผมครับผมพี่น้องครับ
โอ้ย
น้องเมฆเดี๋ยวเด้อเมฆ เอานี่ออกให้อานะ
นี่จ้า
ครับ
ดอกแบบงามไหมจ้าพี่น้อง ชึบ โอ้นี่จ้าอีกดอกหนึ่งจ้าจ้าพี่บอยคนเก็บจ้า
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองดอกพี่น้อง
ผม
นี่จ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกงามๆครับพี่น้อง
มีอีก
เก็บสะสมล้มริบล้อมริบไปครับผม โอ้ย เห็ดละโงกจ้าพี่น้อง
เห็ดละโงกขาวจ้า
นี่ อู้ นี่ดอกหนึ่งน้องเมฆ
ฮะ
อู้ สามดอก สามดอกน้องเมฆ โอ้ พี่น้อง โอ้ เนี่ยหักด้วย หักไว้คือเก่าครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ เก็บไว้เกินนะเกิบ เก็บไว้เกินเกิบ น้องเมฆเอาดอกนี้นำเด้อ
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้องครับ ไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง ครับ บ่าวบอยมาพ้อเห็ดเผิ้งจ้าพี่น้อง โอ้ ต้นไม้กับบังกล้องพี่น้อง นี่ครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยมาพ้อเห็ดเผิ้งนกยูงสลัดเลยจ้ะพี่น้อง นกยูงดอกหนึ่งจ้า ปาดเลยครับ อู้ ดอกแบบงามเลยจ้ะพี่น้อง นะครับ ครับผมพี่น้องครับ เห็ดกับแป้งดอกสวยๆเลยครับ ครับ ครับผมพี่น้อง เห็ดเผิ้งด่างแหครับ สองดอกครับผม กินแซ่บคือกันครับ แกงแซ่บคือกันครับผม เห็ดเผิ้งด่างแหครับ ครับ ดอกงามๆเลยครับผม ปาดเลยจ้า
ลุงดินกับพี่บอยพ้อเห็ดเผิ้ง
ครับ พี่น้อง โอ้โห ดอกแบบสวยเลยจ้า <laughs> ดอกแบบงามเลยครับผมพี่น้องเบิ่งนะครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย
จ้า
โอ้ พี่น้องเบิ่งนะครับ นำพี่ห้อยดินครับ ขอบคุณนะครับ ตัดเลยพี่ห้อยดิน
เป็นนุ่งๆสวยๆเลยครับ
เลยจ้า ชึบชึบชึบนี่จ้า
นี่ครับผม บ่าวบอยสิเอาดอกนี่ครับ อันนี้ครับ นี่พี่น้อง ในถ้ำพญานาคคุณครับผม พี่น้องดอกนี้ โอ้ สวยๆเลยครับ ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยเลี้ยวไปเห็นเห็ดอิหยังขาวๆครับ นี่ครับผม อู้ เห็ดไข่ครับผมพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดเรา ดอกสวยๆเลยจ้าพี่น้องจ้า นะครับ เบิ่งดอกนี้ครับ ดอกใหญ่มากเลย เบิ่งนี่พี่น้อง เคาะแมงครับ บ่าวบอยเคาะแมงออก ขออนุญาตบาดคำครับ นะครับผม พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกดอกนี้ครับ
จิ้มจ้ะ
จิ้ม จิ้มน้องเมฆ ปาดขาเลย
แม่นไข่เห็ดละโงกบ่จ้ะพี่บอย
แม่นแม่นแม่น <laughs> ดอกที่สวยเลย ขอบคุณนะครับ นี่ครับ หัวแมงเพิ่นกินนะครับ ถ้ามีหนอนเจาะนะครับ พี่น้อง แสดงว่าเห็ดชนิดนั้นเพิ่นกินได้นะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามนำกันครับ <laughs> มันนี่กะใส่ พี่หัวดินครับ
ครับ
คุณครับน้องเมฆ โอ้ยพี่น้อง เห็นไวๆ ไวๆ ครับ มื้อนี้พากันมาเลาะเบิ่งอยู่ ดงแดงครับ ดงแดง อำเภอม่วงสามสิบจ้า พี่น้องจ้า คิดว่าเพิ่นสิออกนะครับ เห็ดเผิ้งนกยูง เผิ้งนกยูงเพิ่นออกอยู่ครับ แต่ยังบ่ทันได้ออกหลาย ออกเป็นกระท่อนกระแท่นไปครับ หม่องละดอกสองดอกไปครับผม แต่กะ คันเปรียบเทียบแล้วคันหาสามคนนี่ก็ได้แกงใหญ่หนึ่งพุ้นละครับพี่น้อง หาสามคนอ้ายน้องนะครับ กับน้องเมฆนะครับ ร่วมกันนะครับ ได้แกงบักใหญ่หนึ่งเลยล่ะครับผม กับพ่อใหญ่ปานใดนะครับ สองถ้วยอิ่มพุ้นละครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณแม่ๆ ขอบคุณเอฟซีครับ ที่โทรเข้ามาถามไถ่ให้กำลังใจลูกหลานครับ บ้านกระท่อมน้อยสามหลังนะครับผม ขอยินดีต้อนรับพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ยังเป็นอย่างนี้แหละ
ดงใหญ่เนี่ย เห็ดมันปูมันน่าสิออกหลายๆ เนาะ
ว่าจะได้เห็ดมันปูไปหมกอยู่เด้พี่น้อง ข้าได้พ้อเห็ดมันปูไปหมกจากหมกครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปค่าโศกค่าหมานะครับ เห็ดมันปูหอมอีหลีครับผมพี่น้อง เห็ดมันปูแซ่บหอม ข้าไปพ้อก็สิเก็บเอาอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับพี่น้องครับจ๋า โอ้พี่น้อง ดอกไม้ธรรมชาติแบบสวยงามเลยครับ นะครับ
ดอกขี้หนอน
ดอกขี้หนอนวะ
ดอกขี้หนอน
พี่น้อง
นี่แหละ งามเนาะ
ดอกขี้หนอนของแท้ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ คันเพิ่นบ่หล่นครับผมพี่น้อง อู้ แบบงามเลยจ้ะ
สวยๆ เลยครับ นี่น้องผ้าเพิ่นถามว่าดอกหยังอ้ายคืองาม แต่ดอกขี้หนอนครับ ใบเพิ่นนี่ครับ เพิ่น คนโบราณมันจะเอาไปใส่ปลุกปลาแดกปลุกปลาร้าครับ เพื่อบ่ให้ขี้หนอน
ขี้หนอนจับ
ให้ขี้หนอนไต่ออกครับ เพิ่นจะมีฤทธิ์มีอิหยังต่างๆ เพิ่นนี่แหละครับ โบราณเพิ่นจะเอา
นี่ครับ คันบ่ขูออกพี่น้องเบิ่งนะครับ คันเพิ่นบ่ขูออกนะครับ เบิ่งนะครับผม วานพวงมาลัย
งามเนาะ
แม่น พี่เขาเดียว
ธรรมชาติสรรสร้าง สวยงามจังเลย
ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยพ้อเห็ดมันปูแล้วครับ เอาไปหมกจ้าพี่น้องจ้า มันปูน้อยครับตัวนี้ครับ ได้เห็ดหมกแล้วครับ ครับผม พี่น้องดอกงามงามครับ ดอกมันสีหอมเลยครับเห็ดมันปูหน่อยครับ ครับ เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง นี่ครับเด็กเขาดอกงามๆครับ ครับผมพี่น้องครับ ครับผม พี่น้อง สวยๆครับ ครับผม ผม ครับ
เที่ยงเจ้าบ่อยากจับมัน
ครับผม ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้กะสามคนในกระตาหนึ่งครับกระตาหน่อยหนึ่งครับผมพี่น้องครับพอแกงอยู่ครับผมพี่น้อง ครับของบ้าบอยของพี่ห่อดินแล้วก็ของน้องเมฆครับเห็ดร่วมจ้ามื้อนี้ครับเห็ดลงโงกเห็ดผงนกยุงครับ อันนี้ก็เป็นเห็ด ผงดังแหครับ นะครับ ก็สิมีประมาณซ้ำนี่แหละครับผมเห็ดประเภทเห็ดนะครับมีเห็ดผงนกยุงเห็ด ละโงกนะครับแล้วก็เห็ดผงดังแหแล้วก็เห็ด หน้าขาวน้อยๆครับผมพี่น้องบ่หลายดอกบ่กี่ดอกครับ สำหรับผลงานมื้อนี้ก็พอได้อยากได้กินคือเก่าแล้วครับอาศัยมาหลายคนครับผมพี่น้องครับ อาศัยหลายคนหาช่วยกันกับพ่อได้แกงครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับกะมื้อนี้กะ ขอสรุปผลงานนะครับของวันที่16 สิงหาคม65ครับผมพี่น้องคือมอซาแต่พี่น้อง <laughs> นี่ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับหา3คนครับร่วมกันได้ตาหนึ่งครับตาหน่อยหนึ่งพอดีแกงเลยครับ
เอามาสามกระตาล่ะพี่น้องแต่ว่ากะตอน
3กระตาแต่ว่าเอา มาสรุปคลิปร่วมกันนะครับกระตานี่กับกระตาเปาพี่น้องกระตาบ้าบอยกับกระตาน้องเมฆครับ
เห็ดบ่ทันออกหลายครับรอบสองนี่ครับ
อันนี้คือของจริงเด้อครับผมพี่น้อง ว่าเอามาจากตาก็คือว่าเอามาจากตาครับผมพี่น้องอันนี้ก็คือว่า
เอามาสามตามาสรุปคลิปร่วมกัน
เอา มารวมใส่นะครับมารวมใส่ให้เป็นตะเบิงแน่นะครับผมพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับขอบคุณแม่ๆขอบคุณ FC ครับทั้งเก่าและใหม่ครับขอบคุณ FC ที่อยู่ต่างแดนครับที่ให้กำลังใจลูกหลานครับบ่าวบอยได้ในที่อีสานพี่เฮาดินที่อีสานน้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพอเลาะครับจังใดก็ฝากซอยแช่ซอย เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคู่สู่คนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ